นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าไผว่าดำคำให้แหนงนายเมื่อนหมัง แต่ว่านั่งนุ่งเหย้าบ่เดาเห็นดอกทางแจ้ง แนวพญาแถนเปิดแสงเหลืองจ้าทางตาให้ได้เบิ่ง มันละใสเลื่องเลื่องส่องแจ้งแฝงไว้ในส่วนในผู้ขาพุ่นเด้ รจนา คำแพง อายสิพาไปอยู่สร้างกลางป่าไผ่สีเนาะนางเนาะ เนาคิรีเฮียงสองกระทอมตองดอกเคียงคำบุพเพทำท่านทอมท่อมมาจังได้ห่วมแนวว่าบุญเคยห่วมแต่งตอมแทนปลอมจังได้จองทางเด้อนางเด้อ ไป อายสิพาไปอยู่กระท่อมหน่อยไปหน้าพุ่นนะ
รจนา น้ำตาน้องนา เมื่อได้ยินคำบัญชาพรังบิดาให้ออกจากวัง บ่ต้องการเคยคนใจเจยตะกุลต้อยต่ำอับอายคนเขาเย้ยหยันได้เคยตัวดำซ้ำยังบ้า ไป โลกคุณบ่ลายบ่ได้แทนคุณเลี้ยงมา ขอไปอยู่ไร่ ปลายนากับสามีที่ใครเกลียดชัง ถึงใจนั้นห่วงพ่อกับแม่แค่ไหนก็ตามวันนี้ขอไปตามทางไม่ตายสักวันจะมาแทนคุณ ลูกขอกราบลาไปกับงอป้าสามีผู้ให้ขออภัยที่ลูกขาดใจ เลือกหัวขี้ลายให้พ่อขายหน้า เมื่อฟ้าลิขิตคู่ชีวิตลูกเป็นงอป่า ไม่ว่าในวันข้างหน้ากินเผือกแทนปลาลูกลาก็ยอมลูกไปเด้อ